ฮัลโหล สวัสดีจ้า แล้วจ้าไปเอารถมาแล้ว แล้วจะไปไอเที่ยวปะเนี่ย เตรียมของไปแล้วคุณ เรียบร้อย เด็กน้อย อยู่ข้างหลัง คุณน่ะของ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกปิลู <laughs> มากับไปน้ำเด้อจ้า เดี๋ยวไปมาไปน้ำคืนนึงแล้วจะพาอันพามาส่งเอ่อมื้ออื่นเด้อจ้าให้อันปูเพราะว่าปูกลับมาจากไอไอไอ ปูกลับมาจากเที่ยวแล้วเด้อจ้านั่นแหละ แล้วอันนี้อันหม้องที่พักน่ะเขาบ่ค่อยอันเขาบ่ได้อนุญาตให้หมาเข้า ก็เลยว่าจะเอามาส่งปู่มื้ออื่นให้ไปนอนนำคืนหนึ่งเด้อจ้า นั่นแหละลูกปิลูเพิ่นน่ะหน้าเพิ่นเพิ่นสิได้ไปเที่ยว นี่เด้อจ้า เอารถรถนิสสันนายฝรั่งขับรถ ว่าจะไปเที่ยวไสเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเที่ยวถ่ายบรรยากาศไปทางทะเลเด้อจ้า นั่นแหละ แล้วก็ไอ้อะ ฟ้าวไปว่าซั่นว่ารถสิติดมันก็บ่ติดเดะล่ะเนาะ นึกว่ารถสิติดมื้อเนี่ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ Bank Holiday วันศุกร์เดะ ทุกคนหยุดกัน อากาศก็ดีดีเด้อจ้า คนอาจสิเอาไปเที่ยวหลายจั่งซี้เด้อจ้า เดี๋ยวว่าไปเที่ยวไสเดี๋ยวถ่ายที่อยู่เอ่อที่พักให้เบิ่งเด้อจ้าว่าเป็นจั่งใดว่าไอ้ ทะเลอั่นอยู่นี่อยู่เมืองเวลส์นี่เป็นจั่งใดประเทศเวลส์เป็นจั่งใดเด้อจ้าแล้วค่อยจะไอ้นั่นให้ไอ้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยว ไปลูกไป นั่งดีๆ ลูกปิลู นั่งดีๆ ลูก ไปจ้า รถ มื้อนี้เอามาเด้อจ้า เป็นนิสสันเด้อจ้า It's a นิสสันนี่นะป๊าป๊า
Yeah, Pathfinder.
Yeah. What's that?
Nissan Pathfinder.
Pathfinder นิสสันรถนิสสันเด้อจ้า นั่นแหละ พาไปเที่ยวอีหยังเอ่อได้เบิ่งอันนี้ก็เปิดหลังคาได้เด้อจ้าเบิ่งเปิดเบิ่ง เอานี่เด้อ่า เปิด เปิด เด้อจ้า เปิดปิดหลังคาได้
Huh.
นี่จ้า
Gee, check out, look at all these motorbikes. Check, just stop messing around.
That's it.
Look, motorbikes.
นี่เด้อจ้า เอาให้ เบิ่งเด้อจ้า
Look at that number plate on that bike, G C P.
ว่าคันใดเอามาไอ้ ไอ้ เที่ยว รถรถอยู่ลาดนั่นแหละ รถอยู่ลาดนั่นแหละเด้อจ้านั่นแหละเอาออกมาเด้อจ้า เพราะว่ามันคันใหญ่มันขนของได้ไปหลายเด้อจ้า ไปสามสี่มื้อ จ้ะไป
You're trying to really.
แม่น้ำวิวข้างทางเด้อจ้า อันนั้นเป็นไอ้โรงงานเด้อจ้า อันนี้วิวข้างทางอันนี้ ภูเขา เวลว่าภูเขา
See, lift your leg up.
The front one. The front leg. Like,
That's no, you know.
And it's easy to jump.
Yeah?
This.
อ่า วิวข้างทางสวยๆเลยจ้ะ
I know it is.
Very proud dog. They barely
I know. That's what happens if you have a pet.
Maybe that
It's nice condition, isn't it?
She's shedding so much. She's shedding. Are you even a dog? He's shedding. Do you know? We're close to the hill that means we're almost there. I'd like to have a guinea pig. Well, yeah. We just have to turn. We just turn.
Left, isn't it?
Yeah.
We have to
Huh?
Yes.
How did she
come off over here.
How did she even come up?
See, we come this way is faster.
Look at it. Like
เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อจ้า วิ
We were just
Let's see, Shaker.
It just be here,
So we like this black. We like one, two, three, four, Five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen,
Yeah, if you. No. Nearly there then.
Yeah.
Well, it's not warm inside, no, it's not, is it? It's the
Remember at um, the Marriott we explored a building
Right, it's right by her, baby, isn't it somewhere?
and we found a
Pardon?
Isn't it right by us?
Thank you both.
No, they're like
And that is it for me.
backwards as well.
Uh, on the way after me, you've got Sarah Cole. She's got an All Request Friday. Have a great rest of your bank holiday weekend, whatever you are doing.
วิวข้าง ทางนะจ้า
This
แวะมาให้เบิง
B B C Sound Sam on your smart speaker and also
รถติด
It is.
on eighty-eight to ninety.
วิวข้างทาง
Things and everything.
น่ามาเดินมาก สวยๆ จอดเติมน้ำมันนะจ้า มาเบิ่งปั๊มน้ำมันบ้านเขาเด้อจ้าบ่มีห้องน้ำเด้อจ้า ปั๊มน้ำมันบ้านเขาบ่มีห้องน้ำเด้อจ้า มีแต่ไอไอขายของ ขายพวกขนม ขายพวกน้ำ พวกอิหยังเด้อจ้า มีแต่ shop แต่บ่มีอันไอไอห้องน้ำเด้อจ้า มันบ่คือบ้านเฮาเด้ ต้องสิเข้าห้องน้ำต้องไอต้องเป็นร้านอาหารหรือว่าไอไปที่พักเลยเด้อจ้า แต่อยู่นี่บ่มีอั่นห้องน้ำอยู่นี่บ่มีไอเอ้ย ไอละปั๊มน้ำมันอยู่นี่บ่มีห้องน้ำเด้อจ้า นอกจากว่าไปอัน services หม้องที่เขาจุดพักรถเลยเด้อจ้า มันค่อยมีห้องน้ำ แต่มันออกมาจากไอออกจากนอกเมืองมันก็จะมีแค่เนี้ยนั่นแหละ ถ้าผู้ใดไออยากเข้าห้องน้ำก็ต้องกั้นเอาเอาไว้จนว่าถึงที่พักเด้อจ้า มันก็บ่ไกลเด้อจ้า นี่แหละปั๊มน้ำมันบ้านเขาแล้วเนี่ย เป็นจั่งซี้เด้อจ้า เดี๋ยวเด็กน้อยไปซื้ออันของก่อน แล้วค่อยไอ้ถ่ายว่าไอ้ที่พักน่ะอยู่หม้องใด ใกล้ถึงแล้วจ้าบ่นานดอกจ้า ยี่สิบกว่านาทีจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะอืม
That's long.
Oh, look! You look in front of you, there's so many garlic.
Yeah.
Uh,
Look at this.
I know. I do it on a
Look at the size rocky dog.
Whoa, I
Oh, real.
Remember here?
Oh yeah, I remember. Whoa,
Relevant head.
They are very good. Hey, I remember that thing.
Yeah.
I fell asleep in my
Oh, look, it's the house that you'd never want to live in as well, isn't it?
that house.
Yeah.
I said I'm gonna fall asleep right there.
Yeah.
So
We win. Have a
washing out.
Daddy, I just want to whisper.
Yeah, somebody got a little hut down there.
We were in um what's it called?
Ah.
I like this, Papa. It's my
Ah.
favorite. What's the matter?
My stomach.
Imagine if all of the trees were cut. No one big. Yes.
Fast.
<laughs> When the baby garlic was. Yeah.
It's the road.
ใกล้ถึงแล้วเด้อจ้า ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยคนคนคนก็อย่าเอาคุณ
Get it in.
We opened it.
Get it in.
The window open.
ไปกุญแจก่อนเด้อจ้า
Oh, barbecue.
What's that? Look, look. Well, yeah.
Yeah, have any burgers?
Oh, for the park, it's full of freckles, look.
ป้าดคนหลายให้
Oh, God.
Three.
Oh, done my head in already, yeah.
มาถึงที่พักแล้วเด้อจ้า มาถึงแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้าว่าเป็นจั่งใดมันสิเป็นบ้านหลังน้อยๆเด้อจ้า บังกะโลน้อยๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งเด้อจ้าว่าหลังใดเด้อจ้า เด็กน้อยกำลังอั่นไปไปเบิ่งอยู่ เอาหมาไปนำ Then allow dog เอาเนาะปะอืม แบบว่าไอ้เฮาก็บ่รู้เนาะว่าเพิ่นสิเอาหมาไอ้ไว้บ่แต่ก็ต้องเสี่ยง ก็ต้องเอาเอาลองไอ้อั่นให้อยู่คืนหนึ่งเด้อจ้า ไปกันจ้า เดี๋ยวพาไอ้อะไปเบิ่งโอ้ย ถึงแล้ว ที่พัก โอเคจ้า ไปกันไปไปเบิ่งกันเนาะนี่เด้อจ้า ถึงแล้วที่พัก
Guess what we got? We got a bath!
You got a bar.
Yes!
Wow.
เพียงงี้เด้อจ้า ถึงแล้ว อันนี้โต๊ะกินข้าว อันตู้เย็น เอาตู้เย็นเขาเปลี่ยนใหม่เป็นจั่งซี้แล้ว ที่จริงมันต้องอยู่ใน cupboard เขาเปลี่ยนใหม่เด้อจ้าห้องครัวอีหยัง โอ้ย อ้าว มีอันนี้ให้แล้วตอนนั้นบ่มี มี tea coffee ให้แล้วเด้อจ้านี่เอาให้ สะอาด แจ่มพุ่นเพื่อนบ้านอยู่พุ่น นี่เด้อจ้าที่พัก ข้างหน้าไปหันก็สิเป็นพวกคาราวาน camper van เด้อจ้าเนี่ยทะเลก็อยู่พุ่นเด้อจ้า นั่นแหละ อันนี้ก็ บาร์ ห้องอาบน้ำ
Daddy, come up and look, we got a bar.
อันนี้ก็ที่นอนอันหนึ่ง สะอาดจ้ะ สะอาดมาก กินรู้เลยว่ามันสะอาด นี่ห้องนอนเด็กน้อยเด้อจ้า จั่งซี้ เล็กๆน้อยๆจ้า นั่นแหละ มาอยู่สองสามมื้อได้ โอเคเลยกับข้าว ในครัวก็เฮ็ดไอ้เองได้กับข้าวอิหยังได้จั่งซี้นะ นั่นแหละ
Need a wee.
โอเคเลยเด้อจ้า นั่นแหละ
Bye bye.
วิวก็โอเคเด้อจ้า มาหลายเทื่อแล้วเด็กน้อยมักมีทะเลไปเล่นทะเลก็เลยพากันมาเด้อจ้า
This comes onto the bottom.
จ้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้า พาเด็กน้อยมาเที่ยวเด้อจ้า นั่นแหละบ่ได้เฮ็ดเวียกเอ่อมื้อหนึ่ง
Shut the door.
มื้อมื้อนี้มื้ออื่น มื้อวันอาทิตย์แล้วก็มื้อวันจันทร์เด้อจ้า วันวันจันทร์กลับเด้อจ้า มาสามมื้อจ้าซั่นไอ้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะถ้าสิไปเที่ยวไสเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าหัวยุ่งเหยิงนั่งรถมาเด้อจ้าเวียนหัวก็เวียนโอ้ยนั่นแหละกว่าจะมาถึงหลงทางก็หลงทางเด้อจ้าสั้นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันมาว่าสิพาไปเที่ยวไสเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวเดี๋ยวสิพาทายไปเบิ่งอยากไปสระผมบ่ได้สระผมหัวเหนียวมากเด้อจ้านั่นแหละคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปละเด้อเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อจ้า คลิปหน้า ว่ากันใหม่ บาย